ศีลห้าข้อแรกละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ถ้าเราละเว้นจากการฆ่าสัตว์ได้เราจำไว้วิบากอย่างเบานะของการฆ่าสัตว์เป็นไปเพื่ออายุสั้น หรือมีโรคภัยไข้เจ็บมาก สองวิบากของการ ลักทรัพย์เป็นไปเพื่อการสูญเสียทรัพย์หรือการเสื่อมแห่งโภคทรัพย์ สามวิบากของการประพฤติผิดในกามเป็นไปเพื่อการก่อศัตรูหมู่อาฆาต สี่วิบากอย่างเบาของการพูดโกหกเป็นไปเพื่อการเนี่ยมีคนใส่ร้ายป้ายสีเราด้วยคำไม่จริง ห้าวิบากอย่างเบาของการดื่มสุราเป็นไปเพื่อ ความวิปลาสหรือความเป็นบ้าวิบากอย่างเบานะวิบากอย่างหนักเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย อย่างหนัก ใครทำมากทำบ่อยลาดเอียงเทเอียงไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยหลีกเลี่ยงในการทำรักษาศีลห้าให้ได้ เนาะ แล้วมันจะมีปิดท้ายศีลนิดนึงที่พวกเราเคยได้รับศีลกันบางทีเราทำบุญที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านอย่างเงี้ยเคยได้ยินไหม สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยเคยได้ยินเนาะแปลออกไหม แปลไม่ออกใช่ไหมไม่เข้าใจว่าหมายความว่าอะไรวะกูรับสาธุอย่างเดียวตอนจบสุดท้ายปิดท้ายอย่างเดียวถ้าเขาบอกว่าศีลนำไปเพื่อความตายสาธุ ศีลนำไปเพื่อความล่มจมสาธุกูรับหมดเลยกูรับสาธุอย่างเดียวเพราะกูไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร สีเลนะสุขติงยันติศีลนำไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์ สีเลนะโภคสัมปทานศีลนี้นำไปเพื่อโภคทรัพย์อันใหญ่ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะยีศีลนี้เป็นไปเพื่อเบื้องต้นแห่งการไปสู่มรรคผลนิพพาน คือพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายทั้งหมดได้เลยไม่กลับมาเกิดอีกนี่คือเรื่องของศีลเพราะนั้นเราต้องเข้าใจนะเวลาเขาพูดภาษาบาลีกันเนี่ยเราต้องพยายามหาความหมายและคำแปลให้ได้ไม่งั้นปัญหาเกิดไงเพราะเราสักแต่ว่ารับไปอย่างนั้นเองแต่ไม่รู้ความหมายโดยนัยยะเลยว่าหมายความว่าอะไรแล้วเราจะนำไปประพฤติปฏิบัติตามได้ยังไงถูกต้องไหม เมียผมชอบเป็นประสาท ชอบว่าผมมีคนอื่นถ้าฟังธรรมมีโอกาสหายไหมครับ มีโอกาสหายไปจากชีวิตมึงอะนะ คือถ้าเขาฟังธรรมเขาก็ฉลาดขึ้นเขาจะเดินออกชีวิตมึงแน่นอน ดูดเนื้อกัญชาบาปไหมครับอันนี้บาปนะเพราะทำให้ขาดสตินะ กัญชานี่ผิดแน่นอนเต็มๆอยู่แล้วนะเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยไม่มีสติสัมปชัญญะในขณะนั้นนะ คิดยังไงคนที่มีแฟนแล้วชอบทักมาบอกคิดถึงเราคะ เขาจะทักมายืมเงินมึงหรือเปล่า มึงก็ทำเป็นคิดว่าเขาคิดถึงมึงอะนะบางทีเขาอาจจะกำลังหาวิธีประหลอในการยืมเงินมึงก็ได้ ทำยังไงก็ไม่ต้องทำอะไรถ้าเราไม่ชอบก็บล็อกแค่นั้นเอง จะมานั่งเว่นเวอร์เพื่ออะไรไม่ชอบก็บล็อกแค่นั้นเลยง่ายๆมันก็ติดต่อมึงไม่ได้แล้ว ผมนอนแล้วตามันหลับ เองผมยังปกติไหมครับผมนอนแล้วตาหลับเองหมายความว่าอะไรวะ ไม่เข้าใจอ่ะมึงเป็นตุ๊กตาเหรอเวลานอนปุ๊บตุ๊กตามันปิดอัตโนมัติอย่างเงี้ยเหรอ ใช่เหรอวะ เพื่อนมีผัวหลายคน ใช้คำว่าผัวเลยนะแสดงว่าได้กันแล้วเนี่ย เพื่อนมีผัวหลายคนพร้อมกันบาปไหมคะ แต่ผู้ชายไม่รู้โอ้โห เพื่อนมึงคันมากอะนะ บาปนะมันมีหลายคนนะ มันเป็นการประพฤตินอกใจไงผิดศีลอยู่แล้วนะ อาจารย์มีน้ำพริกมาไหมครับไม่มีจ้าซื้อในตะกร้าเลยจ้าตะกร้า แต่วันนี้ไม่ได้ขายนะในน้ำพริกในตะกร้าจะขายเมื่อเช้าขายไม่ทัน เพราะว่าเขาทำรูปให้อาจารย์ไม่เสร็จ แต่วันนี้มีหนังสือขายอยู่ในตะกร้าสามารถซื้อได้ ขอวิธีจัดการกับเพื่อนร่วมงานคิดลบ ทำดีต่อหน้า ลับหลังใส่ร้ายเราต้องจัดการความรู้สึกตัวเองอย่างไร เพื่อนร่วมงานคิดลบต่อหน้า อ๋อต่อหน้าทำดีลับหลังใส่ร้ายไม่ต้องทำอะไรอะนะปล่อยไปคำถามคือสิ่งที่เขาใส่ร้ายป้ายสีเราเป็นคำจริงไหมถ้าเป็นคำจริงแก้ไขตัวเองใหม่ถ้าไม่จริงไม่ต้องสนใจปล่อยวาง เราไม่ต้องวิธีการจัดการกับคนประเภทนี้ดีที่สุดคือเงียบ ถ้ายิ่งไปต่อล้อต่อเถียงมันจะยิ่งฟาดฟันกับเราไม่จบบอกเลยยิ่งพูดยิ่งแก้ยิ่งด่ายิ่งเกลียดยิ่งเอามันมานินทามันก็ยิ่งเอาเราไปนินทาวิธีการคือเงียบ ถ้ามีคนมาถามชี้แจงความจริงไม่มีคนมาถามอยู่เฉยๆหน้าที่คือทำแค่นี้ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียง